เพิ่มเติมข้อมูลนะคะสำหรับ สมุนไพรอีสัดนะคะ อีสัดก็ใบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบเป็นแบบนี้ทานได้ทานได้เลยทันทีไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรก็ได้ แต่มันจะเป็นในรูปแบบชาถ้าเราต้องต้องการ ที่จะทานแบบชาแบบต้มได้หมดนะคะแต่หมายถึงว่าความสดของมันกินได้เลย ผลมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทานได้เลยละอานี่ พวงมัน มีผล แล้วก็ นะเหมือนองุ่นแหละเออทานได้เลยค่ะทานกับ กับข้าวได้เลยทั่วไปไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยฉันไม่อยาก กินสมุนไพรฉันไม่ชอบสมุนไพรฉันกินยากไหมสำหรับอีสัดนี่กินง่ายมาก นี่เดี๋ยววันนี้มันเป็นบะหมี่ เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วองค์เริ่มมาวันนี้มันเป็นบะหมี่ก็คืออยากอยากกินบะหมี่เกาหลีเขาเขียนว่าเกาหลี แล้วเราก็นี่ ปึ๊บ อืม เอาเส้นเข้าไปก่อน รสชาติดีไม่เฟื่อนบอกเลยไม่เฟื่อน อมเปรี้ยวนิดๆใบใบค่ะใบอีสัดอืม เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มีนี่เมื่อกี้ไม่พอค่ะเล็กไปไปเอาอันใหญ่มา ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ คนที่ไม่ คนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องสมุนไพรแล้วก็เบื่อไม่เข้าใจมันแบบนี้ค่ะ บางคนก็ถามว่า สมุนไพรคืออะไรกินอะไรขายอะไรยังไง เลยมาทำให้ดูว่ากินแบบนี้ง่ายๆเลยตอนเช้าเต้ก็จะต้มก่อนนะคะก็จะมียาต้ม ก็คือสมุนไพรรากใบผลต่างๆที่แห้งแล้วมาต้มแต่สำหรับระหว่างวันคืออย่างนี้เลยค่ะทานเล่นทานกินกับข้าวได้เลยอ่ะอืม อืม อร่อยมากๆ